โยโอเคล่ะทุกคนก็หวัดดีทุกคนด้วยอยู่กับรายการ Dream Body EP เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ลืมแล้วเหมือนกันถ่ายเยอะจนลืมมีแต่รายการเนี่ยในช่องอะตอนเนี้ยวันนี้ก็จะพามาดูหุ่นมาอัปเดตหุ่นแล้วก็มาบอกตารางที่ผมเปลี่ยนใช่เปลี่ยนตารางอีกแล้วเปลี่ยนอะไรนักหนาแล้วก็ไม่รู้เอาจริงๆแล้วผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า น้ำหนักผมลดเว้ยคือเป้าหมายคืออยากจะเพิ่มแต่มันลดอะเดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุด้วยว่าทำไมถึงลดไอ้เหี้ยโคตรเศร้าอะตอนผมไปชั่งน้ำหนักคือแบบผมไปชั่ง 2-3 รอบอะเอ๊ะน้ำหนักกูลดจริงหรือเปล่าวะสรุปก็คือลดฮะแต่ก็ไม่ได้ลดอะไรเยอะหรอกแต่ก็เศร้าอยู่ดีอย่างน้อยก็ขอให้มันเพิ่มสักกิโลนึงอะไรเงี้ยให้มันแบบฮิวใจหน่อยกูอุตส่าห์กินมาทั้งเดือนเลยนะเว้ยทั้งเดือนอะแม่ง เหี้ยโคตรเศร้าเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวพามาดูหุ่นก่อน เศร้าจริงนะนี่ก็จะเป็นหุ่น เหมือนเดิมเลย ไม่ได้อะไรเยอะ ส่วนขาเอาขาให้ดูดีไหมอะไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเหมือนเดิมเลยยังไม่มีอารมณ์เบ่งกล้ามเลยจริงๆอะน้ำหนักเท่าเดิมน่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูป EP ที่แล้วกับวันนี้ให้ดู เป็นไงเหมือนกันเป๊ะไม่ได้เพิ่มอะไรเลยโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันหน้าโต๊ะคอมดีกว่า มาทุกคนเดี๋ยวใส่เสื้อก่อนเอ๊ะนี่ผมใส่เสื้อเหมือน EP ที่แล้วเลยเนี่ยเสื้อตัวเดิมเลย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ก็คือเดี๋ยวบอกน้ำหนักก่อนเนาะส่วนสูงก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากสูง180เท่าเดิมเลยส่วนน้ำหนักก็ ตอนนี้ลดลงเหลือ 66.5 ไอ้เหี้ย 66.5 EP ที่แล้วเดือนที่แล้ว67โอ้โหน้ำตาจะไหล <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุก่อนก็คือช่วงนี้ผมฝึกงานและทีนี้เวลาตื่นกับเวลานอนอ่ะคือมันไม่เหมือนคนทั่วไปอ่ะคือถ่ายงานเช้าใช่ไหมแล้วผมกลับมาผมก็นอนเลยอ่ะแบบนอนเย็นแล้วตื่นอีกทีตีสองตีสามเงี้ยเหมือนใช้ชีวิตตอนกลางคืนอ่ะตอนเช้าก็คือหลับทำงานแล้วก็กลับบ้านมาหลับคือนอนไม่เป็นเวลาเอาง่ายๆแล้วตอนกลางคืนมันก็ร้านอาหารมันก็ไม่ได้เยอะทางเลือกกินผมก็ไม่ได้เยอะก็มีแค่เซเว่นแล้วก็ดีนะที่ยังมีซอยโปรตีนติดอยู่ที่ห้องอ่ะก็คือไปถ่ายงานข้างนอกแล้วก็กลับบ้านมาทำงานอีกมันก็เหนื่อยแล้วแหละแล้วผมก็หลับอันนี้ผมสารภาพกับคนดูทุกคนเลยนะก็คือออกกำลังกายเบามากช่วงเนี้ยประมาณสัปดาห์หนึ่งได้แล้วที่ออกกำลังกายแบบไม่ได้เต็มที่อ่ะเพราะว่ากินไม่พอนอนไม่พอแค่ผมฝึกทรงตัว handstand อะกับกำแพงอะยังจะหลับอะยังง่วงอะเพราะว่ากินไม่พอแล้วก็นอนไม่พอใช่กินแคลไม่ถึงเลยช่วงเนี้ยคือแย่มากโคตรแย่เลยสังเกตได้จากหุ่นที่ผมเพิ่งให้ดูไปก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันแบบมันดูผอมกว่าปกติอะ โอเคทีนี้ทุกคนได้รู้เหตุผลไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกตารางออกกำลังกายเลยวันนี้ไปแบบเร็วๆเลยเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชวนพูดเรื่องอะไรโอเคเดี๋ยวผมขึ้นตารางให้ดู ก็ตามนี้ weight ผมจะเล่นแค่เซตเดียว ใช่ แล้วก็เล่น weight เสร็จ1เซตแล้วก็จะไปต่อด้วย skill calisthenics ช่วงนี้ผมฝึก L-sit อยู่แล้วก็ต่อด้วยฝึก handstand ใช่ ยังทำไม่ได้เลยทุกคนเอ้ยไม่ใช่ฝึก handstand ไม่ได้ทำท่า handstand ไม่ได้ ก็จะเล่น weight ให้แบบกล้ามเนื้อมันโตขึ้นบ้าง ไม่ได้เล่นแต่ calisthenics อย่างเดียว แต่ก็เน้นไปที่ calisthenics มากกว่านั่นแหละ เพราะว่าชอบ เออแล้วผมมี item มาบอกเลย item ใหม่โคตรเด็ดโคตรดี โอ้ย ศอกกระแทก โอเค นี่ item ที่สาย calisthenics ทุกคนควรจะมี นั่นก็คือบาร์ไม้เอาไว้วิดพื้นนั่นเอง หรือเอาไว้ฝึก skill อะไรต่างๆจำเป็นต้องมี โคตรชอบเลย คือแค่ถือเดินไปข้างนอกอ่ะ แล้วก็ถือบาร์ไม้ไปด้วยอ่ะ ก็คือดูโปรแล้วอ่ะ ก็คือดูเจ๋งแล้วอ่ะ จริงๆ แม่งลูกรักจริงๆผมโคตรอินเลยนะ ตอนได้มาผมอินจัดเลย หลักๆก็จะมีประมาณนี้ในวันนี้นะทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวพามาดูอันนี้ พามาดูอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมมีด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็จะมีอันล่าสุดเลยเป็นบาร์โหน แล้วก็บาร์เอาไว้ดึงข้อ แล้วก็เอาไว้ dip ด้วย ดีมากเหมาะกับสาย calisthenics สุดๆ แล้วก็ได้ซื้อที่ล็อกข้อมือมาที่พันข้อมือ ใช่ มันจะได้ไม่ปวด มันจะได้ไม่บาดเจ็บ ควรมีนะอันนี้ควรมี แล้วก็จะมีดัมเบล ดัมเบล แล้วก็บาร์สำหรับวิดพื้น ถ้าถามว่าทำไมมีบาร์2อัน มีบาร์นี้แล้วจำเป็นต้องมีบาร์ไม้ด้วยเหรอ ก็เดี๋ยวหยิบก่อน เดี๋ยวหยิบบาร์ไม้ก่อน เดี๋ยวทุกคนสงสัย เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุว่าทำไมผมต้องซื้อบาร์ไม้มาเพิ่ม ก็คือบาร์เนี่ยผมจะใช้สำหรับวิดพื้นอย่างเดียวเลย เพราะว่าความสูงมันสูงกว่าบาร์ไม้ ใช่ เวลาดันอ่ะ มันจะรู้สึกว่าได้ออกแรงเยอะกว่า มันมีแรงต้านมากกว่า ดันพื้นผมก็จะใช้อันนี้อย่างเดียวเลย ส่วนบาร์ไม้อ่ะ คือมันแข็งแรงกว่า ทนทานกว่า แล้วก็แบบมั่นคงกว่า มันไม่ลื่นอ่ะ ก็เลยจะเอาไว้ฝึกพวก skill อย่างเดียว ฝึก handstand ฝึก plank L-sit อะไรประมาณนี้ก็คือสาย calisthenics อ่ะ อุปกรณ์ผมก็มีประมาณนี้นะ มีที่ dip มีบาร์ดึงข้อ มีบาร์สำหรับวิดพื้น โดยเฉพาะบาร์ไม้สำหรับฝึก skill calisthenics มีดัมเบล มีที่ล็อกข้อมือ แล้วก็มีเสื่อ ก็จะประมาณนี้ เอาอะไรให้ทุกคนดูอีกวะ <laughs> ผมไม่อยากจบคลิปอ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคนจบคลิปเลยดีกว่าเนาะ ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะพูดอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าผมอยากรู้เหตุผลของทุกคนว่าทำไมคุณถึงเริ่มออกกำลังกาย ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะลองอ่านดู โอเคประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมอยากถึง1,000 sub แล้วจริงๆ แล้วก็จะพยายามลงคลิปให้มากกว่านี้ ไม่ใช่เฉพาะแค่ Dream Body หรือ คอนเทนต์เกี่ยวกับออกกำลังกายอย่างเดียว ผมจะพยายามลงคอนเทนต์แบบความบันเทิงด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ช่องผมแม่งมีแต่คอนเทนต์ออกกำลังกายเต็มไปหมดเลย <laughs> สังเกตดูดิ แม่งออกกำลังกายเต็มไปหมด ถ้าไม่มีคอนเทนต์แบบความบันเทิงแบบตลกโปกฮาแบบโอเคประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอตัวไปเศร้าก่อน น้ำหนักลดจะบ้าตาย เดี๋ยวผมก็จะพยายามปรับเวลานอนให้มันดีขึ้น ให้มันโอเคขึ้น ให้มันเป็นเวลามากขึ้น แต่ถามว่านอนเต็มอิ่มไหมก็นอนเต็มอิ่มนั่นแหละ แต่มันติดอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องอาหารการกิน โอเคทุกคน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไม่อยากปิดเลย บ๊ายบายนะคนดู เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ